วัสดีค่ะส้มเช้งสามชาค่ะวันนี้ส้มมีอะไรแนะนํานะคะที่ดีๆมาแนะนําค่ะนั่นคือ increase magic care นะคะคือตัวนี้เป็นสเปรย์เซรั่มค่ะสเปรย์เซรั่มบํารุงรากผมแล้วก็ออกสีด้วยนะคะส้มแนะนําคือของส้มเนี่ยผมเนี่ยเป็นโทนสีดำส้มมาใช้สีดํานะคะด้านนี้ฉีดแล้วด้านนี้ที่ยังไม่ฉีดเห็นไหมมันโบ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 แบบนี้มันทาให้เสียบุคลิกเราต้องฉีด และที่สําคัญมันที่ออกสีอย่างเดียวมันช่วยได้มากก็คืออะไรรู้หรือเปล่ามันช่วยให้ผมขึ้นด้วยลูกผมจะแข็งแรงและผมจะยาวเร็วแล้วก็ผมห่อกก็คือสามารถปกปิดไปได้เลยเห็นไหมแค่นี้เองนี่เห็นไหมคะแป๊บเดียวผมดำแล้ว ตัวนี้ก็เขียนลงมาหน่อยพอแล้วพอแล้วเป็นไงคะนี่สามารถรายงานได้เลยคะ่ะ increase magic care ค่ะ